ทางกระทรวงศึกษาซึ่งดูแล บุคคลออทิสติกเนี่ยทำอะไรไปบ้าง นะครับของสสจ.น่านทำอะไรไปบ้างนะครับพมจ.ทำอะไรไปบ้าง เรียบร้อยแล้วเรามี บุคคลที่เกี่ยวข้องคนเงินงานก็ต้องสอดคล้องกันบุคคลที่เกี่ยวข้องกันกี่คนมีผู้เชี่ยวชาญไหมขาดอะไร มีอะไรแล้วและขาดอะไร แม้กระทั่งงานก็ขาดอุปกรณ์อะไรหรืองานอะไรยังไม่ได้ทำเราจะเห็นภาพของการก่อตั้งบ้านพัก ที่เป็นระบบอย่างที่ท่านสน.ได้บอกไว้ว่าการศึกษาเนี่ยดูแลตั้งแต่ เข้าในระบบการศึกษาแล้วออกไปใครจะรับผิดชอบ เรื่องอาชีพใครจะดูแลใครจะรับผิดชอบเรื่องสังคมถ้าไปเกิดอยู่ในชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันจะมีบทบาทยังไงท้องถิ่น จะดูแลยังไงอบต.จะดูแลยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกัน ก่อน นะครับ ทุกหน่วยงานจะต้องทำความเข้าใจว่า แต่ละหน่วยงานเนี่ยรู้หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วทำดีอยู่แล้วล่ะแต่ยังไม่รู้ว่าของคนอื่นเขาทำอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกัน แล้วเราจะเห็นช่องว่างในการช่วยเหลือว่าตรงนั้นควรจะเชื่อมตรงนี้ตรงนี้ควรจะเชื่อมตรงนั้นถ้าเวลาเกิดเหตุการณ์ ในชุมชน หมู่บ้าน นะครับว่าจะต้องช่วยเหลือบุคคลออทิสติกผู้ป่วยผู้พิการผู้ด้อยโอกาสคนเนี้ย ใครมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้อบจ.จะต้องไปดำเนินการให้ความรู้กับทั้งเจ้าหน้าที่อบจ.เองทั้ง ท้องถิ่นนะครับอบต.เทศบาล นะครับแม้กระทั่งที่ดีใจที่สุดก็คือรพ.สต.ที่จะถ่ายโอนมา แล้วก็พี่น้องอสม.ทั้งหลายก็จะต้องให้เข้าใจ แล้วก็รอบรู้ในเรื่องพวกนี้ด้วย นะครับถ้ารอบรู้แล้วมีข้อมูลเหล่านี้การช่วยเหลือก็จะเป็นระบบ นะครับ แล้วก็อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขช่วยเหลือเราก็จะ อาจจะต้องให้ไปเข้าโรงเรียนก็อาจจะต้องร้องขอไปที่ กระทรวงสาธารณสุข ถ้ามีเรื่องของการรักษาพยาบาลก็จะร้องขอไปที่โรงพยาบาลหรือว่าสสจ.อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ผู้นำในพื้นที่หรือคนมีหน้าที่ใกล้ชิดประชาชนเข้าใจเรื่องพวกนี้ในการดูแลเหล่านี้ผมคิดว่า บ้านพัก พิทักษ์เด็ก ในท้ายที่สุดแล้วจะเกิดได้และต้นทางของการคัดกรอง บุคคลเหล่านี้ที่จะเข้าสู่บ้านพักที่เป็นวัตถุประสงค์ที่ยังไม่มีใครดูแลเนี่ย ก็จะเป็นเชิงระบบขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็จะกลาย เป็นการแบ่งเบาภาระของ ท่านประธาน